สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลสะแบงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี หลังจากที่เราได้นำเสนอเรื่องราวความเข้าใจใน อี พี ที่หนึ่งให้แก่ผู้นำทั้ง สิบห้า คน โดยให้ผู้นำทุกท่านเป็นต้นแบบไปขยายผลให้แก่ประชาชนในหมู่บ้านของตนเอง แล้วในวันนี้ไปพบกับคุณแม่ประภัสสรคำศรีทา เป็นหนึ่งในผู้นำที่เข้าร่วมโครงการ และแม่นพพรประเสริฐสม เป็นครัวเรือนขยายผลที่ได้รับการส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และต่อจากนี้เราไปติดตามผลการดำเนินงาน ว่าผู้นำแต่ละหมู่บ้านสามารถขยายผลได้มากน้อยแค่ไหน ไปติดตามกันเลยค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะชื่อแม่ประภัสสรคำศรีท่านเนาะจ้ะ คือเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงของตำบลสะแบง ก็คือมื้อนี้ก็พามาเบิงครัวเรือนที่ว่า ขยายผลให้มาให้ให้ให้เป็นเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มาแนะนำหมู่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะให้เพิ่นว่าให้เพิ่นมาปลูกอยู่ปลูกกินปลูกผักปลูกหญ้าเฮานี่ล่ะ แล้วก็ อันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่
อ่า แม่นพพรประเสริฐสมค่ะ อ่า มื้อนี้กะพาเพิ่นมาเบิ่งเยี่ยมเบิ่งแปลงผักต่างๆเนาะค่ะเนาะก็มีผักหลายๆอย่างก็เช่นน้ำเต้า แล้วก็
หอมปี
หอม
ต้นหอมสะระแหน่
สะระแหน่หอมเปรย์ หมักบวบต่างๆค่ะ
บวบ
คืออุปกรณ์ที่เฮาปลูกบางอันเฮากะใส่ไอ้กระถางตู้เย็นเก่ามาใส่ในเฮ็ดเป็นแปลงผักได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระถางตู้เย็นเก่าคือกันก็เอามาเฮ็ดเป็นแปลงปลูกผักได้ค่ะใครก็เฮาสิเอาไปทิม ค่ะ ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะ ค่ะคุณพ่อแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ทางคณะพัฒนาชุมชนอำเภอหนองหานนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมศูนย์ในวันนี้ เดี๋ยวที่นี่นะครับ เราเปิดเป็นศูนย์ ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง และที่อยู่ด้านหลังก็คือการศูนย์ศึกษาพัฒนาต่อยอดการเลี้ยงมดแดงส้มนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมสถานที่นะครับซึ่งด้านบนนี้เป็นสถานที่เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเชิญครับ ครับ จุดเริ่มต้นนะครับ การบริหารจัดการที่นี่ก็คือเราจะมีการ บริหารจัดการเรื่องขยะ มูลฝอยแล้วก็ฟื้นฟื้นฟูป่าด้วย เพราะว่า ก็คืออยู่ด้านหลังเรามีการคัดแยกขยะ แล้วผัดไปก็คือจะเป็นปุ๋ยหมักนะครับ น้ำน้ำหมักชีวภาพแล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับ การบริหารจัดการก็ก็คือว่าที่นี่ เราจะเน้นพวก รักษาสิ่งแวดล้อมอนุรักษ์ต่างๆนะครับ การปลูก ไม้ การตัดไม้ทำลายป่าเราจะไม่มี เราก็จะมีฟื้นฟูป่าซะมากกว่า
เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชม เราเห็นได้ว่าชุมชนแห่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้นั้น เพราะเรามีผู้นำที่เป็นต้นแบบในการบริหารจัดการที่มีความรู้ ความสามารถ ส่งผลให้ชุมชนมีการพัฒนาแบบยั่งยืนสำหรับวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ